แท้แดนว้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่กับของเล่นกันอีกแล้วโอ้โห เราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะครับเป็นเจ้า horse นะครับโอ้ม้าสีสันสวยงามครับอ่ะก่อนจะไปชมฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะครับโอเคกดแล้วก็มาดูกันเลย มา แล้ว
Horse.
นี่ครับเปิดซิปตรงนี้ ดูเขาวิ่งกัน เป็นไงล่ะครับ มีเสียงดนตรีด้วย ต่อมามาดูนี่กันครับ นี่อะไรแรบบิท
Rabbit.
กระต่าย อันนี้คือทอยสระตับ
Triceratops.
เป็น dinosaur กินพืช ชอบต่อสู้กับเจ้าทีเล็กนั่นเอง ว้าว
Elephant.
ดูงานสิครับ Elephant โอ้มันวิ่ง ดูงวงมันสามารถปรับงวงได้ด้วย เห็นไหม เอ้ยแล้วไอ้เจ้าตัวนี้ เจ้าคอกโคไดลิ้น <laughs> มันออกมาข้างนอกดูสิอ้าวเก็บลิ้นให้มันก่อน
Crocodile.
แล้วเราก็จะทำการเปิดสวิตช์ นะครับ นี่ ดูลิ้นออกมาข้างนอก เกี่ยวไหม มาดูตัวนี้ต่อครับ
Triceratops.
Dinosaur ส่วนตัวนี้ก็เป็นเจ้า ไทแรนโนซอรัส
Tyrannosaurus.
หรือทีเล็กนั่นเองแต่ว่าตัวนี้จะมีปีก มีกลไกเฟืองด้วย นี่ก็แคบ ปู
Crab.
ว้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว และตัวสุดท้ายของเราในวันนี้ Baby Elephant
Elephant.
โอเคครับสำหรับนี้ลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย ฝากเพื่อนกดติดตามตรงนี้ด้วยแล้วก็กระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ บายบาย